เคล็ดลับเป็นสาวร่าเริงสดใส ใครอยู่ใกล้ก็ไม่เบื่อ ข้อ1นะคะ เปลี่ยนสไตล์เสื้อผ้าหน้าผมใหม่อยู่เสมอ อย่าเอาแต่ใส่เสื้อผ้าเดิมๆนะคะ หรือว่าทำทรงผมเดิมๆ คุณต้องลุกมาอัปเดตค่ะเทรนด์การแต่งตัวใหม่บ้าง เพราะว่าโลกสมัยนี้ค่ะเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว เสื้อผ้าสวยๆราคาถูกๆมีเยอะมาก คุณอาจจะวันนี้แต่งเป็นสาวเซ็กซี่บ้าง วันต่อไปนะคะ เป็นสาวที่เปรี้ยวบ้าง วันต่อไปเป็นสาวที่ห้าวบ้าง วันต่อไปเป็นสาวที่เรียบร้อยน่ารักบ้างนะคะ และทรงผมก็ต้องเปลี่ยนใหม่เสมอ อย่างเช่น วันนี้อาจจะทำลอน พรุ่งนี้อาจจะทำตรง หรือว่าวันต่อไปอาจจะรวบมัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคนที่เขามองดูคุณเขาจะมองดูว่าคุณเป็นสาวที่ไม่จำเจ ไม่ซ้ำซาก ไม่น่าเบื่อนะคะ อย่าอ้างว่าคุณแก่แล้วคุณไม่สามารถที่จะแต่งตัวทันสมัยได้นะคะ แก่แบบเราเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวใหม่ได้เสมอนะคะ ข้อ2นะคะ ออกนอกกรอบบ้างนะคะ การที่เราเนี่ยจะเป็นสาวที่ร่าเริงสดใส เราต้องออกนอกกรอบบ้าง ทำอะไรที่ให้ชีวิตของเราเนี่ยมีสีสันใหม่ๆตลอดเวลา ทำอะไรที่ท้าทายบ้าง ซึ่งคนที่เขามองดูคุณเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีความสร้างสรรค์ในชีวิตมากๆ เป็นคนที่ยืดหยุ่น อยู่ด้วยแล้วเรามีความสุขสนุกสนาน และอยู่ด้วยแล้วสบายใจมากๆ ข้อ3นะคะเป็นคนที่ใจกว้าง ไม่คิดเล็กคิดน้อย การที่เราเนี่ยจะเป็นสาวที่ร่าเริงสดใส เราต้องเป็นคนที่ใจกว้างมากๆ อย่าเก็บเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ มาคิดทำให้ความสัมพันธ์ ของเพื่อนคุณหรือว่าความสัมพันธ์ ของแฟนคุณนะคะ มีอันต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ดังนั้นต้องใจกว้างนะคะ ดุจดั่งแม่น้ำอเมซอน ข้อ4นะคะ มีเหตุผลแล้วก็ใจเย็น การที่เราเนี่ยจะเป็นสาวที่ร่าเริงสดใส เราต้องมีเหตุผลนะคะ อะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ย เราต้องใจเย็นไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าเราจะอารมณ์ร้อนดุดัดพรวดพราดโมโหนะคะ ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ มีอันต้องร้าวฉานได้ ดังนั้นใจเย็นไว้ก่อน เอาเหตุผลเข้าเจรจานะคะ ข้อ5นะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ การที่เราจะเป็นสาวที่ร่าเริงเนี่ย เราต้องสดใสมาจากทั้งภายในและภายนอกใช่ไหมคะ ดังนั้นการดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีเสมอ ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ และก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ จะทำให้เราเนี่ยเปล่งประกายออร่านะคะ แล้วก็ดูสดใสร่าเริงอยู่เสมอ และนี่ก็คือเคล็ดลับนะคะที่คุณนะคะจะเป็นสาวที่ร่าเริงสดใสเป็นสาวสะพรั่งแม้จะมีอายุเยอะแล้วก็ตาม ก็สามารถทำได้นะคะ ลองเอาเคล็ดลับนี้นะคะ ไปทำดูนะจ๊ะสาวๆ